ครับสวัสดีครับ ไร่องุ่นคุณทองใหม่ครับวันนี้ ผมจะมาอัปเดตนะครับองุ่นนะครับไบคานัวที่ โรงบ้านสวนเรานะครับที่ข้างร้านคาเฟ่เรานะครับตอนนี้องุ่นเริ่ม นะครับมีการเข้าสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย องุ่นเริ่ม เข้าสีเรียบร้อยบางพวงก็ สุกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ พวงนี้ สุกแล้วแต่นี้ยังไม่แก่ นะครับ ตอนนี้ก็ บางพวงก็มีประสบการณ์จาก นะครับลูกค้านะครับที่มาเที่ยวร้านคาเฟ่นะครับก็มาเด็ดชิม นะครับ ก็อันนี้ รอบนี้ก็คือให้ลูกค้าได้ชิมกันนะครับ เนี่ย นะครับ เข้าสีเกือบหมดแล้วนะครับ รอบนี้ผมก็ หมดล็อตนี้นะครับ ก็จะสะสมอาหารนะครับพอสะสมอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็จะมีการตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับเพราะว่า เราทดลอง ไว้ผลนะครับของไบคานัวนะครับ ลูก ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับบางพวงเล็กบางพวงใหญ่ประมาณนี้ครับก็คือแสดงว่า ลำต้นเขาเนี่ยสะสมอาหาร ยังไม่สมบูรณ์ นะครับอันนี้ก็คือเราทดลองนะครับ สายพันธุ์นี้ก็คือเหมาะกับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ต้องการปลูกองุ่นนะครับที่แต่ว่าไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับ เพราะว่าเขาให้ผลผลิตนะครับแค่เด็ดยอดนะครับก็ มีผลออกมาแล้วแต่ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา ลำต้นมีความสมบูรณ์หรือเปล่านะครับสะสมอาหารได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ผมเก็บผลผลิตรอบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะสะสมอาหารโดยใช้ นะครับ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยทางดินนะครับเป็น8 24 24 แล้วก็มีปุ๋ยทางใบก็จะเป็นพวก แคลเซียมโบรอนนะครับพวกสังกะสีพวกอะไรต่างๆนะครับที่ให้เขาสะสมอาหารนะครับตอนนี้เริ่มอากาศเริ่มเย็นนะครับผมก็เลย เอาฟางมาคลุมนะครับ อากาศเริ่มเข้า เย็นแล้วมันแล้งนะครับมันแห้งนะครับก็เลยเอาฟางมาคลุมเพื่อ จำกัดนะครับความชื้นนะครับให้พื้นที่ให้ดินเขามีความชื้นอยู่ตลอดเวลา เนี่ยพวงนี้ก็เริ่มที่จะ ถ้าได้พวงแบบนี้ครับ ก็โอเคมากเลย แต่ก็คือนี่คือทดลองนะครับ ทดลองว่า เราไว้ผลนะครับปีแรกเนี่ย ก็คือ ทั้งที่ลำต้นของเขายังไม่ค่อยได้สมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ย ก็ยังออกผลผลิตเลย แต่ทีนี้รอบนี้ผมก็จะสะสมอาหารสักประมาณเดือนครึ่ง หลังจากเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว นะครับ จากนั้นก็จะตัดแต่งกิ่ง นะครับเพื่อรีเซ็ตกิ่งใหม่นะครับรับรองรอบนี้การันตีได้เลยว่าดกแน่นอน นะครับ บางพวงก็ใหญ่บางพวงก็เล็กนะครับเนี่ย แสดงว่าลำต้นเขาสะสมอาหารยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่บางพวง ก็ โอเคเลยนะครับ พวงนี้น่าเริ่มจะได้แล้วนะครับ ถ้าตัดก็ชิมได้เลยนะครับแต่ทีนี้ก็คือความหวานก็คือ อาจจะไม่ได้หวานมากนะครับเพราะว่าผมยังใส่น้ำใส่ปุ๋ยอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะให้เขาหวานนะครับก็ต้องงด นะครับ งดน้ำนะครับงดน้ำสักประมาณ1อาทิตย์ หลังก่อนที่จะเก็บเกี่ยว นะครับ อันนี้ผมยังให้น้ำให้ อาหารอยู่นะครับเพื่อเราทดลองนะครับ เราทดลองอยู่2โรง นะครับ อันนี้แค่2ต้นนะครับ รอบหน้าก็คือรับรองเลยนะครับเต็มโรงแน่นอน นะครับรอบนี้ก็คือลูกค้าท่านใดที่เข้ามาที่ร้านทองใหม่คาเฟ่นะครับ ก็สามารถเข้ามาชิมได้เลยนะครับอย่างพวงนี้ประสบการณ์เนี่ย ประสบการณ์ก็คือชิมมาชิมได้เลยครับลูกค้าเด็ดชิมได้เลย ไม่มีสารพิษนะครับ เราไม่ได้ฉีด สารเคมีครับ นี่สามารถทำได้เลยครับนี่ นะฮะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไร่องุ่นคุณทองใหม่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำให้เป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านดูกันวันนี้ครับวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ